เมื่อประมาณปีหกหนึ่ง ทางหน่วยงานของเกษตรได้มาแนะนำให้พวกเราไปจดเราพวกเรารวมกลุ่มกันแล้วไปปรึกษาทางหน่วยงานเกษตรนี่ทางหน่วยงานเกษตรก็เลยให้พวกเราจับกลุ่มกันเพื่อจดวิสาหกิจ แล้วทางหน่วยงานเกษตรก็มีการสนับสนุนด้านปัจจัยการผลิต ไม่ว่าเป็นเครื่องกลั่นไม่ว่าเป็นเครื่องตู้อบ หรือว่าเป็น พวกบรรจุภัณฑ์อะไรประมาณนี้ค่ะคือเขาจะ ให้มาตลอดค่ะแล้วก็อย่างกับพวกเราอย่างกับซื้อพันธุ์พันธุ์สมุนไพรทางหน่วยงานเกษตรก็จะซื้อให้พวกเราก็จะจัดสรรแบ่งแบ่งปันในกลุ่มปลูกแล้วก็พอเป็นได้ผลผลิตพวกเราก็เอามาแปรรูปกันทำให้คนในในกลุ่มเรามีรายรายได้นอกเหนือจากภาคการเกษตรก็คืออาจจะไม่มากแต่ก็ หนึ่งเราได้ความ รวมกลุ่มกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในในคนในกลุ่มอ่าแล้วก็รักใคร่สามัคคีกันค่ะแล้วก็อย่างน้อยๆพวกเราก็อย่างน้อยๆเราก็ได้ทำไว้ใช้เองนอกเหนือจากการขายค่ะคือแบ่งปันด้วย อย่างบางทีอย่างช่วงโควิดอย่างนี้ พวกเราจะพากันปลูกฟ้าทะลายโจรค่ะแล้วก็จะมีการออก ออกในพื้นที่เพื่อจะช่วยเหลือแต่ละตำบลให้มีการปลูกฟ้าทะลายโจรเพื่อรณรงค์ให้แต่ละ อย่างกับตำบลหนึ่งก็ต้องมีที่หนึ่งอย่างกับพวกเราไปบริจาคให้ วัดตะเหลงค่ะ อ่าแล้วก็วัดละลวดเอาโรงเรียนละลวดค่ะแล้วก็โรงเรียน อนุบาลชำนิ แล้วก็โรงเรียนบ้านประคองค่ะพวกเราจะ รวมกลุ่มกัน ปลูกเสร็จแล้วก็เพาะกล้าฟ้าทะลายโจรแล้วก็เอาไปส่งให้แต่ละตำบลให้เขามี อย่างที่โรงเรียนจะได้มีเด็กๆจะได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรด้วยค่ะ